สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูฝักของยิมโนนะคะ ที่พร้อมเก็บนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ สังเกตจากอันนี้เนาะ ฝักยิมโนเขาเปลี่ยนสีแล้วก็แตกออกเห็นเมล็ดแล้วใช่ไหมคะนี่เนาะก็คือฝักเขาแก่แล้วเนาะ เก็บ ได้เลยนะคะ ฝักนี้ส่วนฝักอื่นๆเห็นไหมคะ อันเนี้ยเขาก็จะป่องอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่แก่นะคะ สีเขาเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนทีละนิดนึงเห็นไหมคะ อันนี้เนาะก็คือยังเก็บ ไม่ได้เนาะก็ต้องรอฝักเขาแก่แล้วก็แตกออก ก่อนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด่างอันนี้ค่ะ อันนี้ผสมไปแล้วเมื่อวานเนาะเดี๋ยวรอลุ้นเขาติดฝักอีกทีหนึ่งอะค่ะ เนาะฝักอื่นๆก็ยังไม่มี ก็จะมีแค่ฝักนี้อะค่ะที่เก็บได้แล้วเนาะก็เดี๋ยวก็จะดึงออกมาเลยเห็นไหมคะเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็ใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวก็เอา เมล็ดเขาไปล้างผึ่ง แดดอีกทีหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฝักทั้งหมดเลยซึ่งยัง เก็บไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฝักด่างเห็นไหมคะสีเขาก็จะ แบบเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็เพิ่งผสมไปเนาะยัง รอลุ้นค่ะ นี่เนาะ อันนี้เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะแก่แล้วเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะนี่เนาะกระถางนี้ฝักนี้แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะคะเขายังไม่แตกออกมาเนาะ ฝักเขา ยังเก็บไม่ได้นะคะเห็นไหมคะสีเขาก็จะเปลี่ยนจากเดิมเห็นไหมคะที่ว่ามันเป็นสีเขียวๆแบบลักษณะแบบนี้เนาะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะเป็นแบบฝักสุกแก่แล้วก็ พอเขาแตก ฝักเขาแตกออกมาก็สามารถเก็บได้นะคะ ค่ะอันนี้วิธีการ ดูเนาะว่าจะเก็บฝักได้ตอนไหนค่ะ อันนี้ก็นานแล้วเนาะที่ผสมเกสรไปอะค่ะหลายอาทิตย์เลยเนาะกว่าฝักเขาจะแก่แล้วก็เก็บได้นะคะโอ้มาเก็บฝักขนนกเหลืองขนนกขาวกันนะคะ นี่เนาะฝักเขาเก็บได้แล้วนะคะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เนาะ อันนี้เก็บได้แล้วแล้วก็ฝักนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะขนนกขาวมันก็จะเป็นฝักสีชมพูค่ะส่วนตรงเนี้ยเห็นไหมคะสีฝักเขาจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เนาะยังเก็บไม่ได้นะคะ นี่เนาะฝักยังไม่สุกเดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บฝักที่เขาแก่แล้วนะคะก็เป็น ฝักอันนี้เนาะขนนกเหลืองนะคะนี่ค่ะ ดึงมานิดเดียวก็ หลุดออกมาแล้วนะคะนี่เนาะ นี่ อันนี้เป็นขนนกเหลืองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีตรงไหนอีก มีเป็นขนนกขาวเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ สีชมพู แอบอยู่ข้างล่างเลยค่ะ นี่เนาะ นี่ ได้แล้วค่ะ ก็อันนี้เนาะ นี่ก็หลุดออกมาเลยนะคะ ก็อันนี้ยังไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ นี่เนาะเพิ่งแทงออกมายังเขียวๆอยู่นะคะ นี่เนาะ น่าจะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะ5ฝักนะคะ อันนี้ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ผสมไป เริ่มแทงฝักขึ้นมาแล้วเนาะ ยังเป็นเขียวๆอะค่ะ เห็นไหมเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีสังเกตนะคะฝัก เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างแล้วก็ผึ่งลมผึ่งแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็ค่อยเพาะเขาอีกทีหนึ่งนะคะมาเก็บฝักเมโลแคะกันนะคะ อันนี้เนาะก็คือเขาน้องเขาติดฝักเองนะคะ จากที่เขาเป็นดอกเนาะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะ ดอกเขาก็กลายมาเป็นฝักทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเขาหลุดออกมาแล้วเนาะ เนี่ยมันเก็บได้ตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาเก็บน้องเขานะคะ เนี่ยคือหยิบปุ๊บหลุดเลยเนี่ยค่ะ อันนี้คือเมโลแคะนะคะ ติดฝักเองเนาะตระกูลเมโลอะค่ะ อันเนี้ย หลุดมาหมดเลยนี่ นี่นะคะ ก็ เม็ดนี้นี่เห็นไหมคะ อันนี้จะใหม่หน่อย นี่นะคะ ก็นี่เนาะก็อันนี้อะไรแมลงอันนี้ไม่เกี่ยว นี่ก็เนาะ แต่เขาออกเป็นเซฟาเรียมแล้วนะคะ เพราะว่าเขาคือเมโลแคะเนาะ ก็จะออกมาเร็วหน่อยนะคะ อันนี้เนาะก็อันนี้ก็คือฝัก ของเขาทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเนาะ ก็แก่หมดแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปล้างอีกทีนึงแล้วก็ ไปผึ่งแดด แล้วก็ค่อยเพาะเมล็ดเขาอีกทีนึงอะค่ะ นี่เนาะต้นอื่นก็ไม่มีแล้วเนาะมันเป็น มีแค่นี้นะคะเราก็ดึงออกมาหมดแล้วโล่งเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือต้นเมโลแคะนะคะ มีต้นเดียว นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปล้างอีกทีหนึ่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะสงสัย น้องเขาจะรีบ แตกเป็นต้นอ่อนแล้วนะคะ จากเมล็ดเนี่ย นี่นะคะฝักสำหรับฝักเมโลแคะนะคะ เดี๋ยวก็คงเอาต้นอ่อนเขาไปปลูกเลยแล้วกันนะคะเนี่ย เนาะแตกมาแล้วเนี่ย